ชุดงานสะสมของชาติเนี่ยเราต้องมาดูแบบมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะเพราะว่ามันเป็นภาษีของคนในประเทศ
งานบางคนมันเอาไปแล้ว
คุณเอาอะไรมาตัดสิน
วงเงิน สิบเก้า ล้านบาทใช้ซื้อผลงานศิลปะ สามสิบเจ็ด ชิ้นจากศิลปิน ยี่สิบเอ็ด คนนะคะตามเอกสารในโครงการจัดหาผลงานศิลปะร่วมสมัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ของสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ถูกตั้งคำถามค่ะถึงเกณฑ์การคัดเลือกและราคากลางว่าสมเหตุสมผลหรือไม่โดย สอง สัปดาห์นะคะหลังเอกสารฉบับนี้ระบุราคาชิ้นงานถูกแชร์มาค่ะแล้วก็ถกเถียงกันอย่างมากเลยนะคะก็ยังไม่มีการชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่งในภัณฑารักษ์ที่ติดตามประเด็นนี้ก็แชร์ข้อมูลนะคะว่าการซื้อศิลปะเป็นสมบัติของชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ประเทศชั้นนำให้ความสำคัญอยู่แล้วค่ะตั้งแต่การคัดสรรและกำหนดทิศทางของคอลเลกชันค่ะ
ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะมีอย่าง Tate เป็นตัวอย่างอืมคือ Tate เนี่ยมันจะต้องมี committee ในการเลือกซื้อ ซึ่งมันก็จะบอกไว้ว่างานราคามากกว่า สองแสนห้าหมื่น เนี่ยกลุ่มคนที่ทำงานใน museum สามารถซื้อของได้เลย ถ้ามันเห็นว่าสมควร แต่ถ้ามันแพงมากกว่านั้นเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีกรรมการมานั่งคุยกันและ อืมซึ่งในกรรมการเนี่ยมันก็จะมีนอกจากกรรมการที่อยู่ในฝั่งศิลปะแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมี trustee ด้วยนะ trustee เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้าน เช่น ด้านกฎหมาย หรือด้านใดๆเนี่ยด้านจริยธรรมส่วนอื่นก็ต้องมานั่งคุยกันว่าของเราเนี้ยมันสำคัญยังไง curator ใน museum ก็ต้องมา pitch ว่าโอ้งานชิ้นนี้มันดี เพราะว่างานชิ้นนี้มันมีคุณค่าต่อประวัติศาสตร์นึกออกไหมแล้วค่อยซื้อระบบราคาตลาดโดยเฉพาะงานศิลปะไทยมันตรวจสอบยากมาก มันไม่ได้มี benchmark อย่างชัดเจนว่า market price เนี่ยมันคืออะไร เออคือสิ่งที่เราทำได้คือไปตามดู record ในการแสดงงานใช่ไหมคะ แล้วก็ดู price เหล่านั้น แล้วก็ดูว่าการเพิ่มขึ้นของแต่ละปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ราคามันเพิ่มขึ้นอย่างไร
การจัดซื้อผลงานสะสมเป็นสมบัติของชาติในโครงการของไทยมีมาต่อเนื่องนะคะแล้วก็เปิดเผยรายชื่อศิลปินเป็นสาธารณะมาโดยตลอดค่ะโดยระบุในเอกสารว่าเพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนในหอศิลป์ร่วมสมัยถนนเทียนร่วมมิตรซึ่งเมื่อต้นปีนะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้ข่าวว่าอยู่ในระหว่างการตกแต่งภายในและเตรียมเปิดบริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยกระแสวิจารณ์การจัดซื้อผลงานรอบล่าสุดก็หวังนำไปสู่กระบวนการคัดเลือกนะคะที่ไม่ทำให้เกิดคำถามในอนาคตค่ะ